ครับไอ้เรื่องที่น้องได้ควังมานี้ ชัดแจ้งเลยว่านางมณฑาสวรรค์ลูกสาวเจ้าเมืองยักษ์เนี่ย นัดหมายให้พี่พงษ์นรินทร์มาเพราะให้มาถึงมาวันเสาร์ มาในสวนหลวงกันวันอาทิตย์ต้องไปพบกันได้โอกาสไปชมสวน ไอ้นี่แน่นอนครับแน่นอนคงไม่ผิด ครับครับ เพราะฉะนั้น พี่พงษ์นรินทร์น่ะเขาส่งไปกับเรือเขาบอกว่ายังไม่ถึงป่านนี้ยังไม่ถึงจุดหมายนะ ถ้าเกณฑ์ของพี่พงษ์นรินทร์ไม่ถึงที่ตายน่ะน้องคงจะตามไปให้ทัน ทันจริงเพราะน้องนี่วิชาจิตตานุภาพนี้เร็วนักครับ ใจถึงตัวถึงใช่ แต่เรามาพบเรื่องก็อย่างนี้แล้วไอ้ตัวเหตุ เราต้องเอาไว้ตัวเหตุมันซะก่อน เอาตอนเหตุมันค่ะคิดพลือไหม จะจับอีผู้หญิงตัวการเนี้ย ศีลหัว เอาไปถวายที่พันนารายของฉัน ขอโทษกับ อีศีลหัวโลกเศร้ายักษ์ว่า เป็นผู้ก่อการ เป็นผู้ตั้งตนก่อเหตุให้พระพงษ์นรินทร์ผีพัวของน้องตายค่ะ ศีลหัวมันเอาไปให้พระพันนารายเห็นใช่ค่ะ เพื่อแก้แค้นน้องนะค่ะแต่ขอโทษครับเป็นเรื่องทำยากหัวนางคนนี้ที่น้องว่าไอ้ซีนนั้นไอ้ผู้นั้นหายแต่ว่าทำมันยาก เพราะนางนี่ไม่ใช่หัวดุกหัวจอน หัวเดหัวหม้อเป็นหัวหลงเศร้าเจ้าเมือง ไม่ใช่แนงยังไงไปซับพังกันแล้วเอาหัวไปเสียดายเพราะฉะนั้น เรื่องนี้พี่เท่งคอยดูกันแล้วกันนะว่าจะทำได้หรือไม่ได้คืนนี้จะสะกดจิตให้คนหลับแล้วคืนนี้ จะเข้าไปสับเอาเสียนของนางให้ได้ เข้าไปในเมืองนู้นค่ะ คนอย่างอีละปะคอยดูสิพี่คืนนี้ให้ถึงที่พระบรรทมเลย ถ้าจริงแล้วศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินไอ้หนุ่ยอันนี้กระถาเทววิชากันตอน ที่มาได้ถึงเมืองนี้เร็ว ไม่ทันเห็นไม่ทันรู้นี่ วิชาจิตานุภาพนี่จริง ถ้าแรกแกสะกดจิตเจ้าเมืองแล้วเปล่าตัวเดียวนี่ ไอ้โรก็ถ้าว่าได้ คนจริงอย่างนี้ดีอย่างนั้นแล้วไอ้หนุ่ยเมื่อก็ได้เป็ดได้นินจินดาไปบ้านเมืองยิงว่านั่นไปเหล่านุ แล้วสะกดจิต เหมือนชีวิตประชาดับ มันนอนหลับ ยับยางก้าวหาถึงปรางซี่ เมื่อคืนนั้น มนตาสวรรค์ ราชบุตรี พระเจ้าที่บรรทมทอง ก้องนุจนาง นำดอสลักพลักประตูเข้ามาได้ เส้งกวยใจกระจางตัว ที่กัดกว้าง แหวกพระวิสุทธิไรพระใจบางได้เห็นนางมนตาสวรรค์ ตันทวงที่ เจ็บโจกจำดำเกี้ยว ไปตั้งราง และแปลงกายเป็นชายโดยทันที ทำให้พี่หนุ่ยเทง สังเกตการ จำได้ไล่ซิกเนี่ยหนุ่ย ก็โทษไม่ทราบว่าพูดดังๆขึ้นได้ไหมตะกอนก็เถอะไม่มีใครเตือนนะ ช่วยยกอินนางสาวทั้งสองคนซึ่งเป็น คนใช้ใกล้ชิดของน้องนางมนทาสวรรค์มนทาสวรรค์นี่เชิญเข้ามาดูได้เชิญเข้ามาเถอะ ไม่ต้องกลัวเกรงขึ้นมาเถอะ ครับแม่เอ้ยในที่บรรทมของเขานี่เหมือน สวรรค์จริงๆและแม่เอ้ยที่สวยจากนี้แหละลูกสาวเจ้าเมือง ดังที่พี่เท่งพี่นุ้ยสงสัยว่าทำไมน้องบุษบาจะฆ่านางได้ยังไงนี่สมมุติว่าถ้าฉันจะฆ่าได้แล้วยังฆ่าได้เลยครับ เห็นจริงไหมเห็นจริงครับ จำไว้นะเดี๋ยวไปบอกพี่พันธุ์ครับ น้องครับขา ขอโทษน้องอย่าได้ถือว่าน้อง ว่าผมได้ตักเตือนน้องแล้วครับ เมื่อเราอีฆ่าทั้งแต่ว่า เหมือนปลา เหมือนพักแล้ว เราอาจจะฆ่าคนผิด น้องเออขอโทษพี่เท่งนี่เก่ง นี่แหละเขาบอกว่ามีเพื่อน ที่ดีแล้วก็สำคัญนัก ช่วยตักเตือนแต่นี้ก็น้องเตรียมแล้วคือเราจะฆ่าคนที่มีความผิด แล้วเรารู้ได้อย่างไรน้องว่าเขาช่วยดีพี่โจ๊กคอยดูกันแล้วกันครับ พี่เท่งพี่นุ้ยมายกเอานางทั้งสองนี่ออกไป จากที่หลับที่นอนมันจะเอาไปวางที่อื่น ทำเถอะทำได้ทุกอย่าง นะ มันไม่ตื่นแล้ว โอ้เรือก็อีก ตัวพ่อมังกรไม่นักแรก เบาอีนี่ แม่เอ้ย ไม่รอด ช่วยกันเองเอา ร้องคนละมือไม่ไหว แล้วแกอาคมด้วยลมมน มันเหตุผลกันช่วยตั้งโอกาสการอำนวย ไม่สงสัย แล้วแกให้คืนจนนางตื่นมาตกใจ เธอนิ่งๆจะดีกว่า ถ้าหากเธอใช้เสียง ให้ใครๆเขาได้ยินเข้า ฉันก็ไม่ว่า แต่ผลลัพธ์ หรือความไม่เป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับเธอเอง ไหนก็เธอเวลานี้อยู่ในความสงสัยของปวงชน ชาวชาติ แห่งอาณาจักรปัจจิมนแล้ว เขาชวนกันนินทาว่าเธอนั้นนัดหมายให้ผู้ชาย มาหาเธอมาพบเธอ แล้วเธอนี้ได้สัญญากับผู้ชายไว้เหรอที่ว่าถ้าผู้ชายถูกจับ พ่อของเธอฆ่าตายแล้วเธอจะตายตามที่เธอพูดออกไปเนี้ย เวลานี้เธอได้ยินไหมที่คนเขาลือน่ะ ใช่แล้วแหละ แต่เรานี้เป็นเทวดาโน้น เมื่อรู้เรื่องมานางนี้จะฆ่าตัวตาย ชายอื่นจะไม่ปรารถนาหรือ เราจะทดลองใจเธอดูสินะเธอจะรักข้าไหมโอ้ย วางข้าเถอะ เล่ โอ้ทดลอง อีกตั้งวันเดียวไปตั้งไว้เนาะ อันนั้นก็เห็นแต่จักเลี้ยวว่าจะรับจริง ตั้งใจเราทำเพื่อแย่ดังบั้มมา ไม่ปลิก ตายผ่อนก็ไม่รู้ ทำใจไหม เธอนิ่งเถอะ น่าสงสารมนตาตะวัน เจ้าวันนาย เพราะคนทั้งหลายนินทาหน้าบัดนี้ ถึงอยู่ไปใครๆจะว่านางนั้นไม่ดีกันได้ที่นางกลืนยา ฆ่าตัวตาย โอ้ยวางเถอะ โอ้ยฮะ แน่แล้ว พี่หนูนุ้ย
ครับ
นางคนนี้ใจเด็ด ใจดี ไม่มีสตรีใดในภพนี้ในโลกนี้จะมาเทียบเทียมกับเธอแล้ว จริงเหลือเกินกินยาฆ่าตัวซะแล้วนี่ยา ตกหล่นอยู่เนี่ยเธอเตรียมไว้ในตัวเธอเลย ห่อผ้า เอาไว้ใกล้มือได้โอกาสก็กินฆ่าซะเลยฆ่าตัวซะเลยแหมดีวิเศษ
ยาหลวงเป้นี่
มันจริง อ๋อ พี่แท่งมาเอาพี่นุ้ยออกไป ข้าจะพาเธอไปนะข้าไม่ฆ่าเธอแล้ว มาเยอะอย่างนี้ก็ดิ แล้วผู้ มาสำนัก พระดาบส เมื่อปรากฏชั่วดี สตรีสาว ส่วนพระนารายณ์ หวังจะได้รู้เรื่องราวว่ามีสาวสวยก็อง ส่งจนใจไม่ต้องวิตก คงจะรู้ไม่เมื่อกลับมาคงได้พ้นแล้วก็ อาจารย์รับผิดชอบรับทุกสิ่งทุกอย่าง เธอมีหน้าจะเป็นนักรบเลยเนี่ยคอยดูก็แล้วกันระบันอะไร เอ๊ะนั่นใครทำไมมาแต่ไหนอ๋อบุษบา อะไรเรื่องมันเป็นผันปลื้อเดี๋ยวครับ ใครครับบุษบาลูก ทำไมเธอเป็นผู้ชาย นี่แหละก็เรียกบทบาทของพิชัยสงคราม ที่คนที่รู้ตำรับตำรา อันประเสริฐสูงส่งนี้แล้วเอามาแก้ไขวิจัย เอาวิชาอันนี้มาแยกแล้วเอามาใช้ให้มันเข้ากับ เหตุการณ์ ของเรื่องรบราฆ่าควันทำศึกสงคราม อันก็เปล่งตัวเป็นผู้ชายทั้งที่กายเป็นผู้หญิง โอ้ วิเศษนักหรือนี่ เห็นแล้วไหมเราเห็นไหม ภูมิวิชาของบุษบาดังที่อาจารย์ย่อยกยองไม่ใช่ยกยองเปล่าๆฝีมือยอดเยี่ยมซะจริงๆเจ้าพระคุณขอให้ข้าพเจ้าได้น้องบุษบานี้ไปไว้เป็นเมียในบ้านเมืองเถิดพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้อาศัยในความรู้ของเธอด้วยไอ้นั้นไม่ต้องปันหน้าแล้วแหละ เรื่องมันเป็นอย่างไรลูก จะค่อยรู้กับ เธอเองเธอถูกยาพิษ เธอกินยาพิษเข้าไปค่ะ ช่วยเหลือให้ฟื้นขึ้นมาเถอะมันเหลืองเหล็ก แล้วเอายามาละลายกระสายไส้ แล้วส่งให้ นางซอก ด้วยจอกยาจนน้ำจืนฟื้นชีพ ขึ้นมาได้ โอ้ยใครนี่นะ ไม่ปลื้อแล้วไม่ปลื้อแล้ว ไอ้เรื่องนี้แล้วให้มันทำสดๆร้อนๆแล้วรับรองแล้ว ส่วนปัญหาได้ ชมเชย สนักนะ ไม่เสียที่ที่พี่รักได้เปรจักกับตาว่าบุษบา อาจารย์ใครจะทันจะทัน พระองค์ไม่ต้องวิตกแล้ว ครับข้าพเจ้าดีใจเหลือเกิน แล้วบุษบาก็มาครับ เล่าเรื่องว่าสำหรับ พระราชธิดาที่ยืมนตาสวรรค์ ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วจะครบครัน เชิญที่พันอะไรรู้ ว่าเขาเป็นผู้ดี ตามที่บุตรมาเล่ามานี่ ขอโทษค่ะ ส่งข้ากลับเมืองเสียเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่มณฑาสวรรค์ อ๋อเรื่องที่น้องบุษบาเล่ามานี้ พี่นะขอโทษขอแสดงตัวให้ พี่สาวคนสวยนี่รู้ด้วยว่า เรื่องพงษ์นรินทร์นั้น คือพี่ชายของข้าพเจ้าครับ แล้วนี่พันนารายณ์คือเป็นน้องที่สองคนเท่านี้ลูกกษัตริย์แห่งเมืองศรีวิไลนะ แสดงว่าพี่คนสวย มณฑาสวรรค์รู้จัก พงษ์นรินทร์พี่ชายของข้าพเจ้าเมื่อใดนะฮะ ฉันไม่รู้เรื่อง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไม่รู้เรื่องอะไรทำปืนนัดไม้กันละลูก หนูไม่ได้นัดหมาย อ๋อนั่นเหรอ แล้วทำไม ไม่ได้นัดหมายแล้วพี่มณฑาสวรรค์จึงได้พูดว่า ถ้าพี่พงษ์นรินทร์ตายพี่มณฑาสวรรค์จะกินยาตายตามใช่ละอ๋อ เหตุนั้นเหรอก็คือว่าฉันประชดเสด็จพ่อ อ้าว ถือว่าพ่อเข้าใจผิดคิดว่านัดหมายผู้ชายเพราะถึงเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์จะไปพบ ไอ้นี่เหตุผลที่มันแสดงว่า น่าจะเป็นความจริง พ่อทุบตีพี่เลยสงสัยจนพี่นะประชดพ่อทั้งที่ไม่พบกัน ส่อเหตุผลให้เขาเชื่อว่าพบกันอ๋อใช่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องขอโทษนะ พี่พงษ์นรินทร์นี่พี่ผัวพี่คนนี้ พี่ของพันนารายณ์เนี่ย ทีนี้ น้องบุษบานี้ เมียพี่พันนารายณ์ขอโทษนะ ขอรับรองเอาพี่มณฑาสวรรค์ ไปรอพบพี่พงษ์นรินทร์ ที่เมืองศรีวิไลไปกันเดี๋ยวนี้ พี่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะน้องเลือกแล้วว่าพี่เป็นผู้หญิงที่ใจจริง ดีจริงมีคุณธรรมสูง เพราะฉะนั้น เรื่องอันใดที่จะเกิดขึ้นกับพี่เบื้องหน้านี้พี่ไม่ต้องสงสัยน้องไม่อยากเป็นอัปมงคลกับพี่เลยเรื่องนี้พ่อนี้แม่หนีจากเมืองไป หาผู้ชมผู้ชายที่ไหนเรื่องนี้น้องบุษบาเป็นผู้กระทำทั้งสิ้นแล้วพี่ไม่ต้องพูดอะไรเราจะรวบรัดเรื่องให้เร็วเข้าเชิญปิ่นนายเตรียมตัวจ้ะกลับเมืองศรีวิไลก่อนเถิดน้องจะได้ติดตามพงษ์นรินทร์ไปเมืองปลายสมุทรเพื่อจะไปช่วยชีวิตที่พงษ์นรินทร์อีกลาอาจารย์ก่อนครับลาก่อนนะ เรื่องอะไรบุษบาจะรวบรัด เจ้าทำเรื่องซะเองให้เร็วเข้า ผ่านกลับบ้านกลับเมืองแล้วก็ดีเหมือนกัน ไอ้ไร ครับครับไม่เทงขวัดผม มันขวัดเฉย <laughs> มันโกรธผม พอ เสียใจอาจารย์ ไอ้ไรอะลูก กันเองเป็นคนใกล้ชิดสนิทสเน่อยู่ไหนเดียวเจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวไม่เจ้าเดียวก็จำย่อย ไอ้นู่นหนุ่ยนี่มันชิมยาตายเข้าไป ยาที่นางมนตาสวรรค์กินกาตัวเหรอครับ พ่อมันตายดับไปกาน้องบุษบาไว้เอาศพมันไปให้อาจารย์ช่วยเร็วเข้าพี่เทงผมกับแบก มากลางทางผมได้ยินมันน่าใจคุณ อ๋อไม่ตายทีไม่ตายทีกับมึงนะไม่ตายก็แบกผักเดียว นี่ปล่อยขึ้นว่าได้กุดนี่ ไอ้นู่นหน่วยบอกผมว่าตังกูลงทางกูเดินขึ้นไปเองมันว่า ใช่มันไม่บอกเลยแหละอยู่ในป่านู่นที่กลางทางไกลนู่น เห็นมันแบกอยู่แล้ว ไอ้นั่นจะคนเรามันมักจะช่วยโอกาส แต่ที่ลังอะไรหนุ่ยกูบอกมึงกินเข้าไปลาวซะ กูไอ้ตังอยู่ตรงนั้นแหละ พ่อมีลาอาจารย์ก่อนเพราะเจ้านายไปก่อนแล้วไปแล้วลูก ครับผมลาอาจารย์ก่อนครับอย่าเดี๋ยวชิมยาตายหรอครับ พระสิทธาเมื่อบุษบา เจ้าลาไป เมื่อถึงเมืองศรีวิไลสมใจไหม สบายใจ สำคัญเรื่องพระพันนารายณ์ ที่พระได้มีอาม ความต้องการ เมื่อกราบบาทบทบงหรือพระทรงเดช มากราบบาทบทบงพระทรงเดช นี่เจ้าประเทศไพสุริยา เมื่อถึงมหาสถาน ได้รู้เรื่องสงคราม ตามความต้องการ คือสิงคานไพรวัน พันธมิตร อนาจิตอนิจจา ที่มาท่านกเวท เมื่อประสงค์เดชจากไป ในความผิด ฉันจะกลับมาฉันก็หลงทางพนางไง แต่พระเจ้าแผ่นดิน ไกรบดีกษัตริย์แห่ง ไพรวันนี้พระองค์ไม่ได้ถามพระองค์ไม่ได้คอยท่าเอาเหตุเอาผล เอาแต่โทสะโมหะ แต่เอาละเขาจะรบหรือเป็น ศัตรูจะทำสงครามกับเมืองเราก็ไม่ว่า เราเคยรักเป็นมิตรกันใช่ แต่การจะรบกันเนี่ยเราเป็นฝ่ายผิดนะเพคะก็แน่นอนสิ เพราะทูลกระหม่อมจากไปไม่กลับมาหม่อมฉันรักษาเหตุการณ์ของบ้านเมืองก็แน่นอนฉันก็ไม่ได้ เสียอกเสียใจอะไรหรอกมันเรื่องบังเอิญเรียกว่ากรรมเกิดขึ้น โดยเฉพาะหน้าอย่างนี้ เราก็แก้ไขไม่ทัน พันธมิตรที่ดีกันสัมพันธมิตรที่ดีกันเราก็ต้องรอ เอาเหตุเอาผลเอาข่าวเอาความจริงจังกันให้มันแน่นอนเสียก่อนถึงจะลงมือโกรธเคือง ไอ้นี่พระโธเอ้ย คิดก็เขาจะรบเอาแล้ว แล้วมันไม่ยากเรื่องจะรบกันนี่เป็นเรื่องที่ง่าย เขาเข้าใจว่าคำว่าสงครามนี่เป็นคำพูดที่เป็นมงคล เขาไม่รู้ที่หรือว่าสงครามนี่เป็นเรื่อง ระยำเป็นเรื่องอุบาทเป็นเรื่อง อัปมงคลอย่างแรง จะเอามาพูดมันก็ไม่เพราะพริ้งอะไรหรอกสงครามนี่มันเกิดขึ้นที่ไหนมันร้ายแรงถึงขนาดเด็กแดงๆในอุ้มอกของแม่มันก็ต้องตาย แต่เขายังพะโถยโฆษณาประกาศโครมครามออกมาว่าจะรบ จะทำสงครามกันกับเมือง ศรีวิไลเอาละเราเป็นฝ่ายผิดเราก็จะไม่รบท่านก่อนแต่ถ้าท่านมารบเราแล้วก็ เราไม่นอนนิ่งดูได้เลยเราจะต้องจับอาวุธเข้าต่อสู้ <laughs> ขอรับทราบแต่ขวาหลองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมสมเด็จพระพันนารายณ์เสด็จถึงฮะพันนารายณ์ลูกฉันขอรับพระราชทานเหอพอดีนะพงนรินทร์ด้วยแล้วไม่ได้เสด็จมากับ วันนี้เราแล้ว ไม่บังแรงเรื่องเบียร์แล้ว มันส้มจริงนะเอิญนี่ห่านนี่ห่านเน่งกับเพิ่นเน่ง ก้าวมาเราอีแรงไอ้คนเดินกว้างไม่ได้ เบอร์เกินก็ต้อง จากมือเขาถึงมือเราแรงแรงก็ไม่ได้นะเบียร์เน่งนี่ เบอร์กันเน่งเน่งนี่ ตรวจไม่ได้ก็ไม่ว่างเลยห่านซ้อนสลับกันก็มาเลย ไปคอยเหมาตะปลก ไป แล้วกูกับรับรองพร้อมทั้งสองสบาย แม่สบายใจหนักสมศักดิ์ศรี ว่าบุษบายาจิต โอ้โธ่เอ้ยพันรายลูกพอยอดเยี่ยมจริงๆ ว่าบุษบายาจิตนี้เป็นศิษยโยคีเจ้าผู้มีวิชา ปัญญายง โอ้พงนรินทร์น่ะ จะตายเป็นก็ยังสงสัยเสด็จพ่อ มันไปทำอะไรกับเขาก็เรื่องมณฑาสวรรค์ที่ได้มานั่นแหละ นั่นน้องบุษบาไปเอามาจาก พ่อแม่ก็จริงๆอ่ะ พ่อก็เคี่ยนตีแทบจะตายก็สงสัยว่ารักกับพี่พงนรินทร์พี่พงนรินทร์ไปพักนอนนี้ ไปหยุดพักในอุทยานหลวงนี้เขาไม่ได้ทำอะไรกับลูกสาวเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้รู้จักกันเลยแต่พอกล่าวว่าพี่มณฑาสวรรค์นั้นนัดหมายพี่พงนรินทร์ไป จน พี่ มณฑาสวรรค์นี่ว่าถ้าพ่อเข้าใจผิดอย่างนี้ เดี๋ยวจะรักจริงๆสิเอาแหละถ้าพ่อข้าพงนรินทร์ก็จะ กินยาตายหรือฆ่าตัวตายได้ในวิธีหนึ่งวิธีใดนะ ก็เตรียมยาตายไว้ผลสุดท้ายน้องบุษบาตามไปรู้เรื่องทดลองใจรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างสารพัด ที่น้องบุษบาจะทำได้ก็เอาตัวนางมาเสร็จเดี๋ยวนี้ วันนี้หรือในชั่วโมงนี้ บุษบาจะไปให้ถึงนครปลายสมุทรที่เขาส่งพี่พงษ์นรินทร์ไป ให้ทันกับเรือหลวงที่กำลังจะฝ่าคลื่นลมมาสู่เมืองปลายสมุทรจากเมืองประจิมวนใช่แล้วพี่เยค่ะบุษบาจะทำได้อย่างทันอกทันใจอย่างนั้นเชียวเหรอคอยดูเถอะเสด็จพ่อ แล้วก็เรื่องสงครามที่จะเกิดขึ้นเนี่ย อ๋อพอดีน้องบุษบาเห็นว่าอย่างใดนะเมืองเรามารอดที่จะเกิดสงครามระหว่างเมือง ดองต่อดองเกี่ยวข้องกันอยู่เนี่ยก็น้องทราบแล้วเพคะน้องจะแสดงฝีมือ ให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทั้งสองประจักษ์ชัดระหว่างที่น้องจะได้กลับมาจากเมืองปลายสมุทรไปช่วยพี่พงษ์นรินทร์ครั้งนี้นะ น้องจะชกทหารไว้โดยใบไม้รักษาบ้านเมืองเพื่อคอยต้านทานทหารของฝ่ายศัตรูไว้กว่าที่น้องจะได้กลับ ใบไม้นี่เลยน้องเพคะ น้องจะฉวยโอกาสทูลลาเสด็จพ่อไปก่อน ลาเสด็จแม่แล้ว เขาไปทำทหารที่ไหนลูก ไปทำที่หน้าเมืองครับพ่อ เอาใบไม้ทำทหารเหรอ คอยดูเถอะพ่อบุษบาเมียผมน่าวิเศษจริงๆ เอ๊ะ ถ้าใบไม้เขาทำทหารได้ก็เราไม่ต้องกลัวสงคราม ใบไม้ที่เป็นทหารมันเป็นคนและมันรบได้จริงๆแล้วสบายมากคือมันไม่กินอาหาร